ประเด็นแรกก็คือ keyword ของคำว่าวิปริตทางเพศช่วยแยกแยะด้วยนะคะว่าอันนี้คือโลกแห่งความเป็นจริงซึ่งประเทศไทยนะคะมันยังไม่ได้ก้าวข้ามไปถึงจุดนั้นเขาถูกเลี้ยงถูกฟูมฟักขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์ทางเพศ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับเรา อีฟนะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในจักรวาลเลสเบี้ยนหรือจักรวาลหญิงรักหญิงในช่อง Eve KK ในวันนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะคะก็สืบเนื่องมาจากที่เมื่อคืนเนี่ย Eve ได้ไปอ่านบทความของแฟนเพจ Spectrum แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเอาเรื่องราวเนี่ยมาขยายประเด็นแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นกันสักหน่อยนะคะแล้วก็อยากจะฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆด้วยนะคะว่าคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งเรื่องนะคะก็เกี่ยวกับประเด็นดราม่าเกี่ยวกับรีเมคสร้างละครเรื่องรากแก้วซึ่งเป็นละครของค่าย Change2561 ของพี่ฉอดสายทิพย์หรือว่าที่เรารู้จักกันดีในนามของพี่ฉอดคลับไฟเดย์นั่นแหละซึ่งละครเรื่องนี้นะคะก็จะนำเค้าโครงเรื่องเนี่ยมาจากนิยายเรื่องรากแก้วชื่อเดียวกันเลยนะคะเป็นนิยายที่แต่งโดยคุณกฤษณาอโศกสินซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาตินะคะแล้วก็แต่งเรื่องนี้เอาไว้ในปี 2517 และเมื่อปีนั้นนะนิยายเรื่องนี้ก็ได้รับรางวัลด้วยซึ่งหลายๆคนที่ยังไม่รู้ข่าวนะคะก็อาจจะสงสัยว่าทำไมจะต้องดราม่าในเมื่อละครหลายๆเรื่องก็หยิบยกเอานิยายนะคะมาสร้างเป็นบทละครแต่สำหรับเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนเนี่ยลองอ่านคำโปรยของนิยายเรื่องนี้ซึ่งเขาเขียนเอาไว้นะคะในออนไลน์เป็นอีบุ๊กเนาะเดี๋ยวเราจะลองอ่านให้ฟังนะคะในเว็บไซต์อีบุ๊กของนิยายเรื่องนี้นะคะก็จะเขียนว่ารากแก้วเรื่องราวที่นำเสนอแง่มุมของเด็กสาวคนหนึ่งซึ่งเกิดมาและมุ่งหวังที่จะหนีให้พ้นจากผู้มีพระคุณซึ่งมีความวิปริตทางเพศและสร้างความบอบช้ำให้โรยทองทรายจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนได้หรือไม่อันนี้คือคำโปรยของนิยายเรื่องนี้นะคะแต่แค่คำโปรยนะคะก็จะมีอย่างเช่นคำว่าวิปริตทางเพศผู้มีพระคุณที่วิปริตทางเพศนะคะแล้วก็มาสร้างความบอบช้ำให้ตัวละครเอกอีกตัวหนึ่งนะคะคือตัวของโรยทองทรายคือแบบแค่คำโปรยของนิยายอันนี้นะคะมันก็เลยทำให้เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาแล้วคือมีการเบลมตัวละครอีกตัวหนึ่งเนี่ยว่าเป็นความวิปริตทางเพศซึ่งอันเนี้ยถามว่ามันเป็นประเด็นรุนแรงแล้วก็ผิดขนาดนั้นไหมนะคะต้องเท้าความก่อนว่านิยายเรื่องนี้นะคะเขียนขึ้นตั้งแต่ปี 2517 ซึ่งย้อนไปเกือบ 50 ปีที่แล้วนู่นเลยนะคะซึ่งในสมัยนั้นต้องยอมรับนะเพื่อนเป็นยุคที่เราก็ยังไม่เกิดเหมือนกันคือยุคนั้นจะเป็นยุคที่การรักเพศเดียวกันอะไรพวกนี้ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติเป็นเรื่องวิปริตทางเพศซึ่งมันก็ไม่ผิดถ้าหากว่านิยายจะเขียนในยุคนั้นแล้วจะมีคำโปรยแบบนี้และนิยายเรื่องนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเคยถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์มาแล้วนะคะชื่อเรื่องว่าพิศวาสนำแสดงโดยคุณต่ายเพ็ญพักตร์ที่มารับบทเป็นรังรองนะคะเป็นผู้ปกครองประกบคู่กับคุณอรพันธ์พานทองนะคะที่มารับบทเป็นโรยทองทรายก็คือรับบทเป็นเด็กในปกครองนั่นเองซึ่งตัวละครทั้งสองตัวนี้นะคะก็จะเป็นผู้หญิงทั้งคู่ ซึ่งตัวของผู้ปกครองหรือว่าตัวของรังรองเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเลสเบี้ยนที่ออก butch ก็คือเป็น tomboy ที่เราเรียกกันในบ้านเรานี่แหละส่วนของตัวโรยทองทรายนะคะก็คือเป็นเด็กที่ทางคุณพ่อของตัวรังรองเนี่ยรับเลี้ยงเอาไว้ตั้งแต่แบเบาะซึ่งตอนที่รับเลี้ยงเอาไว้นะคะตัวของรังรองเนี่ยอายุ 26 ปีในขณะที่นางเอกนะคะคือตัวโรยทองทรายเนี่ยยังแบเบาะอย่างที่เราบอกไว้เนาะแล้วก็ค่อยเติบโตมาในบ้านหลังเดียวกันนะคะก็จะมีสถานะเป็นผู้อุปถัมภ์กับผู้อยู่ในใต้ปกครองนึกออกไหมก็กลายเป็นว่าเรื่องราวนะคะมันก็เป็นการเหมือนเลี้ยงต้อยอะถ้าเรียกเป็นบ้านเราอะคือเลี้ยงเด็กคนนึงให้เติบโตขึ้นมานะคะแล้วก็หวังในตัวของเด็กคนนั้นซะเองเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ซึ่งเนื้อหาก็จะมีความเป็นดราม่านะคะแล้วในปี 2020 นะคะปีที่แล้วเนี่ยทางค่ายเชนเนี่ยก็ได้มี plan นะคะอยากจะรีเมคคือจริงๆมันไม่ใช่การรีเมคกันเพื่อนเป็นการเอานิยายมาสร้างเป็นละครคือมันยังไม่มีการสร้างละครมาก่อนนะคะมีการสร้างแค่ภาพยนตร์อย่างที่เราเคยบอกไปนะเรื่องพิศวาสก็จะมีการทำเป็นละครในปีนี้คือ plan นะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละแล้วก็จะมาฉายในปีนี้เนาะคือ 2021 ก็จะได้ตัวแสดงละครนะคะก็คือคริสหอวังจะมาแสดงเป็นตัวของรังรองนะคะก็คือตัวของผู้ปกครองแล้วก็น้องก้าวสุภัสรานะคะจะมาแสดงเป็นตัวของโรยทองทรายเด็กในปกครองแล้วก็จะมีนักแสดงชายที่มาแสดงด้วยนะคะก็คือคุณหลุยส์สกอตแล้วก็คุณพีทพัชระก็มีการ fitting กันไปเมื่อประมาณ 3-4 วันที่แล้วแล้วล่ะแต่ก็เกิดกระแสประเด็นดราม่านะคะว่าจะหยิบเอาพล็อตเรื่องในสมัยเกือบ 50 ปีที่แล้วอ่ะจะหยิบมาทำในปัจจุบันจริงๆหรอเพราะว่ายุคปัจจุบันอ่ะการมองความหลากหลายทางเพศมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะแล้วก็จากคำโปรยของนิยายที่บอกว่าการเป็นแบบนี้มันคือการวิปริตทางเพศอ่ะปัจจุบันอ่ะมันมีการมองเปลี่ยนไปแล้วนะคะมันอาจจะเกิดกระแสที่มาต่อต้านอันนี้ได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นถกเถียงกันเกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะพูดต่อไปในคลิปนี้แหละว่ามันมีประเด็นไหนบ้างที่น่าสนใจประเด็นแรกก็คือ keyword ของคำว่าวิปริตทางเพศซึ่งคำนั้นอ่ะต้องบอกก่อนว่ามันเคยใช้ในอดีตก็จริงนะคะคือเป็นความเชื่อเป็นความเข้าใจในอดีตเป็นสิ่งที่รับไม่ได้เลยนะคะในอดีตแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยได้มีการพิสูจน์ทางการแพทย์แล้วเนาะคือแพทย์เนี่ยก็ลงความเห็นแล้วนะคะว่าการรักเพศเดียวกันหรือว่าการที่เป็น LGBTQ เนี่ยมันไม่ใช่ความผิดปกติทางจิตมีการพิสูจมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่ามันไม่ได้ผิดปกติเพราะฉะนั้นการจะเล่นประเด็นนี้ในปัจจุบันเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็อาจจะไปกระทบต่อจิตใจของคนในวงกว้างซึ่งเป็น LGBTQ ที่หลากหลายอยู่ในประเทศไทยได้ก็เลยคิดว่าต้องทบทวนมากๆนะคะในการที่จะต้องเขียนบทให้เกิดเป็นละครเรื่องรากแก้วเรื่องนี้ขึ้นมาประเด็นต่อมานะคะก็คือในเรื่องของคู่ฟินคู่จิ้นอะไรอย่างนี้เนาะคือถ้าหากว่าเป็นการทำละครในลักษณะของเลสเบี้ยนนะคะแล้วมีตัวของรังรองกับตัวของโรยทองทรายซึ่งเป็นผู้ปกครองกับเด็กในปกครองอย่างเงี้ยซึ่งเป็นตัวละครหญิงหญิงถ้าหากว่าเราดูไปแล้วแบบไปอินด้วยไปฟินด้วยอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยนี่เราอยู่ด้านมืดแล้วหรือเปล่าเพราะว่ามันเหมือนเป็นการไปสนับสนุน การ child grooming อยู่ไกลๆนะคะการ child grooming คืออะไรนะคะอันนี้เราก็ไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าการ child grooming นะคะ child ที่แปลว่าเด็กเนาะ groom ก็คือเป็นการฟูมฟักเลี้ยงดูขึ้นมานะคะอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าการ child grooming นะคะมันคือการเลี้ยงเด็กเพื่อผลประโยชน์ทางเพศซึ่งจากคำโปรยของนิยายต้นฉบับนะคะมีประโยคนึงที่บอกว่าเธอคือพืชพันธุ์ที่ถูกเลี้ยงด้วยปุ๋ยแห่งกามารมณ์ซึ่งแบบมันเหมือนเป็นการบอกเป็นนัยๆอยู่แล้วนะคะว่าตัวของโรยทองทรายหรือเด็กในอุปถัมภ์เนี่ยเขาถูกเลี้ยงถูกฟูมฟักขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์ทางเพศและแน่นอนว่ามีความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวเกิดขึ้นระหว่าง2ตัวละครนี้และจากที่เราอ่านความคิดเห็นต่างๆในโซเชียลมานะคะก็มีคนมาคอมเมนต์นะคะว่าไม่อยากจะเห็นสภาพในการที่ว่าหยิบเอาประเด็นในสมัยก่อนซึ่งมันละเอียดอ่อนต่อสังคมเนี่ยกลับมารีเมคทำใหม่ในลักษณะเดิมเหมือนเป็นการผลิตสื่อซ้ำนะคะเพื่อตอกย้ำด้านลบของหญิงรักหญิงให้รู้สึกว่าน่ารังเกียจหรือรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่วิปริตผิดเพศอีกครั้งแล้วก็มีความคิดเห็นหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะคะเขาบอกว่าไม่อยากให้ทางละครนะคะสร้างในลักษณะที่เอาความโรแมนติกเนี่ยมาดำเนินเรื่องเพื่อกลบเกลื่อนในลักษณะความผิดที่เป็นการ child grooming นะคะก็คือเหมือนกับว่าสร้างมาให้เกิดความโรแมนติกนะคะเกิดความรักระหว่างตัวละคร2ตัวนี้ทั้งที่จริงๆแล้วการเลี้ยงเด็กเพื่อผลประโยชน์ทางเพศอันนั้นอ่ะมันเป็นสิ่งที่ผิดนะคะแล้วก็เข้าข่ายอาชญากรรมแล้วทีนี้ทางกฎหมายเขาว่ายังไงบ้างนะคะนี่เราก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมานิดนึงเนาะเขาก็บอกว่าในทางกฎหมายเนี่ยนะคะในต่างประเทศเนี่ยก็มีความผิดเหมือนกันแต่สำหรับในประเทศไทยนะคะคือเป็นในส่วนของการผลิตสื่อลามกอนาจารที่เกิดจากเด็กซึ่งจะผิดต่อประมวลกฎหมายอาญานะคะซึ่งว่าด้วยเรื่องของการปกป้องการถูกล่วงละเมิดสำหรับเด็กแล้วก็การผลิตสื่ออนาจารนะคะโดยใช้เด็กเนี่ยเป็นเครื่องมือซึ่งในรายละเอียดมีเยอะมากนะคะมีข้อย่อยอีกเยอะแยะมากมายแต่ว่าโดยหลักๆใจความสำคัญที่เราจะสื่อก็คือว่าการทำแบบนี้นะคะโดยมีเด็กเป็นสื่อเป็นเครื่องมือหรือว่าการทำให้เด็กเนี่ยค่อยๆเติบโตมาโดยการที่เราค่อยๆปลูกฝังความไว้เนื้อเชื่อใจหรือว่าให้ดูสื่อลามกอนาจารแล้วทำให้เด็กเนี่ยเข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นอ่ะคือสิ่งปกติคือให้เด็กเขาเข้าใจว่าการดูสื่อลามกแบบนี้หรือการมีกิจกรรมทางเพศอะไรแบบนี้นะคะมันเป็นเรื่องปกติแล้วเด็กก็เติบโตขึ้นมาแบบนั้นเนี่ยมันเป็นการใช้ grooming นั่นเองซึ่งเข้าข่ายอาชญากรรมแน่นอนแล้วในความผิดนะคะก็มีทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะเขาบอกว่าอันนี้เราพูดในความผิดย่อยๆอันนึงเนาะก็คือมีการส่งต่อสื่อลามกอนาจารเด็กให้แก่ผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน7ปีหรือปรับไม่เกิน 140,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของมีสื่อลามกอนาจารที่มีเด็กเป็นส่วนประกอบอยู่ในนั้นเนาะซึ่งความผิดในฐานอันนี้นะคะก็มีรายละเอียดอีกเยอะแยะมากมายอย่างที่เราบอกไปเนาะก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะซึ่งเราก็ไม่ได้แม่นในข้อกฎหมายเนาะแต่รู้ว่ามันเป็นอาชญากรรมอย่างหนึ่งและก็เกิดคำถามขึ้นมาว่าแล้วสื่อจะสร้างประเด็นนี้ให้ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติธรรมดาจริงๆหรอ ก็เกิดเป็นประเด็นคำถามว่าเราควรจะนำเสนอหรือส่งเสริมมันออกมาในสื่อในด้านสว่างให้คนเห็นเยอะๆแล้วเกิดความรู้สึกโรแมนติกกับมันจริงๆหรออันนี้ก็คือเกิดตั้งคำถามขึ้นมาสำหรับผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะคะและประเด็นต่อมานะคะก็คือมีความกังวลแล้วก็มีการถกเถียงกันว่าการผลิตละครหรือสื่อที่มาจากแกนเรื่องหรือทัศนคติจากในอดีตเนี่ยจะมีผลกระทบให้มองเลสเบี้ยนในปัจจุบันในด้านลบลงไปอีกหรือเปล่าอันนี้ก็เกิดคำถามขึ้นมาอีกเหมือนกันนะคะสำหรับคนดูหลายๆคนรวมทั้งคนที่เป็นหญิงรักหญิงอย่างนี้ด้วยเนาะแต่ในอีกด้านนึงเนี่ยก็มีคอมเมนต์บอกว่าให้เราแยกแยะให้ออกระหว่างละครกับโลกแห่งชีวิตจริงนะคะว่าละครเนี่ยเขาสร้างมาเพื่อความบันเทิงแล้วมันก็อยู่แค่ในละครแค่นั้นช่วยแยกแยะด้วยนะคะว่าอันนี้คือโลกแห่งความเป็นจริงอันนี้ก็คือโลกแห่งในละครแต่เราก็อย่าลืมไม่ใช่เหรอคะว่าละครหรือสื่อต่างๆเนี่ยมีอิทธิพลหรือว่ามีผลต่อสังคมในการที่จะชี้นำไปในทางที่บวกหรือลบได้ซึ่งสื่ออย่างละครหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะมันก็สามารถที่จะสร้างทัศนคติที่ดีให้กับคนในสังคมได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมไทยในปัจจุบันนี้นะคะที่มันยังอยู่ก้ำกึ่งระหว่างความเข้าใจเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศหรือว่า LGBTQ กับความไม่เข้าใจค่ะมันยังก้ำกึ่งกันอยู่ระหว่างสองสิ่งนี้คือมันอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างยุคก่อนนะคะที่มันยังมีความเข้าใจด้านลบๆว่าการรักเพศเดียวกันหรือความหลากหลายทางเพศแบบนี้นะคะมันคือสิ่งที่วิปริตผิดเพศกับการที่มาถึงยุคปัจจุบันที่กำลังก้าวข้ามผ่านเพื่อจะไปในจุดที่ว่าทุกเพศเนี่ยเท่าเทียมกันซึ่งประเทศไทยนะคะมันยังไม่ได้ก้าวข้ามไปถึงจุดนั้นค่ะมันยังอยู่ก้ำกึ่งระหว่างสองสิ่งนี้เพราะฉะนั้นการสร้างสื่อออกมาเนี่ยเราคิดว่าการที่มาบอกว่าสื่อเนี่ยเป็นการสะท้อนหรือว่าเป็นการเสียดสีสังคมนะคะอันนี้เราก็เข้าใจได้นะคะว่ามันเป็นการเสียดสีสังคมแต่มันจะไม่ดีกว่าเหรอถ้าหากการที่เราจะเปลี่ยนการเสียดสีเนี่ยมาเป็นการสร้างสรรค์สังคมให้ไปในทางที่ดีไม่ดีกว่าเหรอโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้นะคะที่มันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างซ้ายกับขวาแบบเนี้ยถ้าหากมีสื่อที่จะเข้ามาช่วยสร้างสรรค์นะคะชี้ให้เห็นด้านดีๆของการรักเพศเดียวกันหรือความหลากหลายทางเพศแบบนี้นะคะเราคิดว่ามันก็น่าจะทำให้เกิดความเข้าใจที่ดีขึ้นก่อนได้ก่อนที่เราจะไปสู่จุดที่แบบเสียดสีสังคมอะไรอย่างเงี้ยช่วยสร้างความเข้าใจที่ดีขึ้นมาก่อนซึ่งโดยมุมมองของเรานะคะในฐานะผู้เสพสื่อพวกนี้เนี่ยเรามองว่าการที่เราจะสร้างสื่อละครและที่เกี่ยวกับหญิงรักหญิงขึ้นมาสักเรื่องนึงเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องหยิบแกนเรื่องในอดีตขึ้นมาสร้างเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ create หรือว่าสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาเลยเนาะคือเราอาจจะไม่ต้องมุ่งเน้นที่การขายในเรื่องของเชิงชู้สาวหรือว่าเรื่องรักๆใคร่ๆอะไรอย่างนี้ก็ได้เราอาจจะไปมุ่งเน้นที่การสร้างความเข้าใจให้กับคนในสังคมแทนนะคะอย่างเช่นความเข้าใจในเรื่องเพศศึกษานะคะระหว่างชายกับชายหญิงกับหญิงหรือการสร้างความเข้าใจในเรื่องของทัศนคติที่ดีต่อเพศ LGBTQ ซึ่งเราคิดว่ามันมีประเด็นหลากหลายที่น่าสนใจนะคะที่ควรจะเอามานำเสนอมากกว่าแค่เรื่องรักๆใคร่ๆเท่านั้นแล้วก็มาวิเคราะห์กันนะคะว่าทำไม เขาถึงหยิบเอานิยายในอดีตซึ่งมีทัศนคติแบบดั้งเดิมเนี่ยหยิบเอามาทำในปัจจุบันนะคะอันนี้เนี่ยจากความคิดของเราเองเนี่ยเราคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นด้วยเรื่องของฐานคนดูนะคะเพราะว่านิยายบางเรื่องนะคะก็เป็นที่รู้จักกันในวงกว้างสำหรับผู้อ่านอยู่แล้วก็อาจจะมีแฟนๆหลายๆคนนะคะที่อยากจะเห็นในเวอร์ชันละครขึ้นมาก็เลยเหมือนเป็นเหตุผลในเชิงการตลาดนิดนึงเนาะเพราะเราต้องอย่าลืมว่าการจะทำสื่อหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะมันคือการลงทุนเนาะมันคือการที่แบบต้องใช้ทรัพยากรนะคะแล้วถ้าเราทำโดยที่แบบสนองความรู้สึกอย่างเดียวอยากจะให้มันสร้างสรรค์สังคมอย่างเดียวแต่เราไม่ได้นึกถึงผลประกอบการที่จะได้เลยอะไรเงี้ยผู้สร้างเนี่ยเขาก็อาจจะไม่มีกำลังใจตรงนั้นก็เกี่ยวกับเรื่องเรตติ้งเรื่องคนดูแล้วก็เรื่องกระแสตอบรับด้วยอะไรอย่างนี้เนาะและอีกอย่างนึงนะคะยิ่งมันมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งทำให้ละครเรื่องนั้นนะคะเป็นที่น่าสนใจหรือว่าเป็นที่จับตามองมากขึ้นไปอีกซึ่งอันเนี้ยมันมีข้อดีและข้อเสียของมันนะคะคือการที่หยิบเอาเรื่องเก่ามาทำเนี่ยมันจะต้องมีการพลิกแปลงดัดแปลงบทนะคะเพื่อให้ตอบโจทย์แล้วก็ทันสมัยกับยุคกับเหตุการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันแล้วก็จะต้องระวังในเรื่องของประเด็นดราม่าอะไรพวกนั้นด้วยเพราะว่าการตีความของสังคมใน2ยุคเนี่ยมันต่างกันแล้วนะคะมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงแล้วอันนี้ก็จะเป็นการบ้านนะคะที่ทางทีมเขียนบททางผู้จัดอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็คงคิดวางแผนที่จะทำอยู่ซึ่งในการหยิบเอานิยายเรื่องเก่าขึ้นมาทำเนี่ยมันมีความยากตรงนี้นะคะแต่ถ้ามองในอีกแง่มุมนึงนะคะมันก็คือความท้าทายเนาะที่จะทำให้คนดูรู้สึกสงสัยแล้วก็อยากติดตามว่าเขาจะทำออกมาเวอร์ชันนี้ยังไงนะคะให้รู้สึกว่าคนดูดูแล้วโอเคกับเรื่องนี้มันเป็นความท้าทายมันความ challenge ของเขาอย่างหนึ่งแหละซึ่งแน่นอนว่ามันยากแล้วก็เป็นเรื่องที่หมิ่นเหม่นะคะแต่ต้องอย่าลืมว่าโจทย์อะไรที่มันยากและท้าทายเนี่ยนะคะถ้าหากว่าเราทำแคมเปญนั้นได้ดีอะนึกออกปะมันก็จะยิ่งทำให้เราได้คะแนนล้นหลามเลยนะคะแต่ถ้าทำได้ไม่ดีปุ๊บเนี่ยก็ต้องอย่าลืมว่าอีกด้านหนึ่งนะคะก็เตรียมตัวที่จะได้รับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทางด้านลบอย่างแน่นอนแต่เราก็ได้ยินมานะคะว่าทางทีมงานที่เขาจะทำเนี่ยเขาจะต้องมีการตีความใหม่อยู่แล้วซึ่งอันเนี้ยเราต้องไว้คอยดูกันอีกทีนึงเลยตอนที่หนังจะออกฉายให้เราได้ดูนะว่าละครเนี่ยจะทำออกมาได้ดีนะคะได้หลุดออกจากกรอบนิยายอันเดิมจากทัศนคติอันเดิมได้จริงๆหรือไม่แล้วมันจะมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยได้ยังไงนะคะอันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอมองแบบเป็นกลางนะคะขอแบบไม่ตัดสินแล้วกันเนาะว่าละครเรื่องนี้จะดีหรือว่าไม่ดียังไงนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ดูละครเต็มๆเลยเราไม่สามารถตัดสินได้นะคะว่าเรื่องนี้มันจะไม่ดีเรื่องนี้มันจะดีอะไรอย่างเงี้ยคือต้องขอได้ดูให้เห็นกับตาก่อนแล้วกันเนาะถึงจะสามารถตัดสินหรือว่าฟันธงไปได้นะคะว่าละครเรื่องรากแก้วนี้มันจะสร้างสรรค์สังคมหรือว่าจะ toxic กับสังคมยังไงอันนี้ก็ต้องไว้คอยติดตามดูกันอีกทีนึงค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะคะมีความคิดเห็นมีความรู้สึกเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะและเช่นเคยค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะมีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดอัปเดตทุกคลิปจากช่องของเราอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ บาย แล้วก็น้องก้าวสุภัทรานะคะ สุภัทราสุภัทรา สุภัสราซึ่ง <laughs> 18 นาทีแล้ว